นับเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงจีน ไต้หวัน หลังจากฉงเหยานักเขียนชื่อดังเสียชีวิต ด้วยการฆ่าตัวตายเมื่อบ่ายวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านพักในเขตตั้นสุยเธอเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบหก ปี โดยรายละเอียดของเหตุการณ์ยังคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติม หลังจากได้รับแจ้งเหตุบุตรชายของเธอได้ขอให้เลขานุการเดินทางไปตรวจสอบที่บ้าน พบว่าแม่ของเขาไม่มีสัญญาณชีวิตแล้ว ประวัติฉงเหยา ฉงเหยามีชื่อจริงว่าเฉินเจ๋อเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน ในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองครอบครัวของเธอมีการศึกษาสูง โดยคุณพ่อเฉินจื้อผิง และคุณแม่หยวนสิงชื่อ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการศึกษา ผลงานแรกที่ได้รับการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ Outside the Window ซึ่งฉงเหยาอ้างอิงมาจากรักแรกของตัวเอง ประสบการณ์รักครั้งแรกของเธอในวัย สิบแปด ปีกับครูสอนภาษาจีนในโรงเรียน ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้นวนิยายเล่มแรกของเธอ Outside the Window ซึ่งเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ และเปิดทางให้เธอกลายเป็นนักเขียนชื่อดัง นวนิยายของฉงเหยาเริ่มต้นเผยแพร่ครั้งแรกในนิตยสาร Crown Magazine และเมื่อขายในรูปแบบรวมเล่ม ก็ทำยอดขายถล่มทลาย นอกจากนั้นยังได้รับการดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ โดยเธอมักรับบทบาทเป็นโปรดิวเซอร์หรือผู้เขียนบทด้วยตัวเอง สำหรับภาพยนตร์ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มักมีนักแสดงชื่อดังอย่างหลินชิงเจีย หลินฟงเจียว ฉินเสียงหลินและฉินฮั่น ซึ่งกลุ่มนักแสดงเหล่านี้ ได้รับการขนานนามว่าสองฉินสองหลิน เป็นที่ทราบกันว่าฉงเหยาเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานอันโด่งดัง เช่น องค์หญิงกำมลา Returning the Princess หกความฝัน Six Dreams และรักในสายฝน Love in the Rain ผลงานนวนิยายและละครของเธอเคยได้รับความนิยมอย่างมาก อย่างไรก็ตามชีวิตของฉงเหยาก็เต็มไปด้วยความพลิกผัน และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอได้ค่อยๆ ห่างหายจากการปรากฏตัวต่อสาธารณชน
ข้อความอำลาครั้งสุดท้าย เลขานุการของฉงเหยาเผยว่าข้อความสุดท้ายที่นักเขียน ดังได้ทิ้งเอาไว้เธอระบุว่า ไม่ต้องการเผชิญกับการถูกทรมานด้วยโรคภัยเมื่ออายุมากขึ้น เธอกล่าวกับแฟนคลับว่า นี่คือความปรารถนาของฉัน ความตายเป็นเส้นทางเดียวของทุกคนและยังเป็นเรื่องสำคัญ ครั้งสุดท้ายฉันไม่อยากปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม และไม่อยากค่อยๆเหี่ยวเฉาฉันต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนี้ด้วยตัวเอง
เธอยังขอให้ทุกคนอย่าเศร้ากับการจากไปของเธอแต่ให้ ยิ้มให้ฉัน พร้อมแสดงความรู้สึกว่าเธอได้หลุดพ้นจากร่างกายที่ทุกข์ทรมานและชีวิตของเธอไม่สูญเปล่านอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้ คนหนุ่มสาวอย่ายอมแพ้ต่อชีวิตง่ายๆ ข้อความเต็มจาก เฟซบุ๊ก ฉงเหยา แปลจากภาษาจีน เมื่อหิมะเริ่มโปรยปราย เมื่อหิมะแรกเริ่มตก ฉันร้องเพลงเบาๆในใจ ในที่สุดก็รอวันนี้มาถึง อย่าพลาดฤดูหิมะในชีวิตของคุณ เส้นทางชีวิตนี้ยากลำบากและขรุขระ เคยผ่านบทเพลงหลากหลายที่ซับซ้อน หลังจากเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เคยรอดผ่านคลื่นลมแรงของสายน้ำ
เธอยังขอให้ทุกคนอย่าเศร้ากับการจากไปของเธอแต่ให้ยิ้มให้ฉัน พร้อมแสดงความรู้สึกว่าเธอได้หลุดพ้นจากร่างกายที่ทุกข์ทรมานและชีวิตของเธอไม่สูญเปล่านอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้คนหนุ่มสาวอย่ายอมแพ้ต่อชีวิตง่ายๆ ข้อความเต็มจาก เฟซบุ๊ก ฉงเหยา แปลจากภาษาจีน เมื่อหิมะเริ่มโปรยปราย เมื่อหิมะแรกเริ่มตก ฉันร้องเพลงเบาๆในใจ ในที่สุดก็รอวันนี้มาถึง อย่าพลาดฤดูหิมะในชีวิตของคุณ เส้นทางชีวิตนี้ยากลำบากและขรุขระ เคยผ่านบทเพลงหลากหลายที่ซับซ้อน หลังจากเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เคยรอดผ่านคลื่นลมแรงของสายน้ำ นี่คือทางเลือกสุดท้ายของฉันเวลามาถึงแล้วและชีวิตจะไม่ดีขึ้นอีกต่อไป อย่าฉุดรั้งคนที่คุณรักและก้าวข้ามความเจ็บป่วย หัวใจฉันตอนนี้เป็นอิสระและเบิกบาน โปรดอย่าเศร้าอย่าร้องไห้กับการจากไปของฉันยิ้มให้ฉันเถอะ ความสวยงามของชีวิตอยู่ที่ ได้รักได้เกลียดได้หัวเราะ ได้ร้องไห้ ฉันได้สัมผัสทุกอย่างแล้ว ในชีวิตนี้ฉันไม่เคยปล่อยให้ชีวิตนี้สูญเปล่าเลย สุดท้ายนี้ฉันขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างอิสระไร้กังวล ฉงเหยาเขียนณอาคารทรงอิงเขตตั้นสุย สองพันยี่สิบสี่ สิบสองจุดสาม การถกเถียงเรื่องการุณยฆาต การจากไปของฉงเหยาทำให้ประเด็นเรื่องการุณยฆาตกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ในเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และสวัสดิการชิวไถหยวนกล่าวว่าการุณยฆาตไม่ใช่การเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่เป็นการจบชีวิตก่อนเวลา ซึ่งยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ในประเด็นนี้ชิวไถหยวนกล่าวว่าก่อนที่จะพูดถึงการุณยฆาตเราต้องพิจารณาก่อนว่ามีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย หรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอย่างเหมาะสม หรือไม่เขาอธิบายว่าด้วยการดูแลแบบประคับประคอง และการดูแลแบบบรรเทาทุกอาการไม่สบายทางกายของผู้ป่วยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถบรรเทาได้และผู้ป่วยส่วนใหญ่ สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เขาย้ำว่าการุณยฆาตเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเป็นกรณีไป ชิวไถหยวนยังกล่าวเพิ่มเติมว่าไต้หวันมีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ในระดับสูงสุด ในเอเชีย และเป็นอันดับสามของโลก ซึ่งควรนำมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ให้ปราศจากความเจ็บปวด พร้อมทั้งช่วยให้จิตใจยอมรับความหมายของชีวิตและการเสียชีวิตตามธรรมชาติที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ เขายอมรับว่าการุณยฆาตไม่ใช่การเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่เป็นการยุติชีวิตก่อนเวลาและเป็นเรื่องที่มีข้อถกเถียงสูงในขณะที่การดูแลแบบประคับประคองมุ่งเน้นทั้งการมีชีวิตอยู่และการเสียชีวิตอย่างมีคุณภาพและเขาเรียกร้องให้ชาวจีนใช้ประโยชน์จากการดูแลเหล่านี้อย่างเหมาะสม ความคิดเห็นจากชาวเน็ต ชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ว่าหลังอ่านข่าวการเสียชีวิตของฉงเหยาเขารู้สึกสะท้อนใจว่าแม้แต่คนร่ำรวยก็ยังไม่สามารถรับมือกับความทุกข์ทรมานจากวัยชราและความเสื่อมถอยได้พร้อมกล่าวว่า หากมีการุณยฆาตฉงเหยาอาจมีทางเลือกอื่น เขายังกล่าวเพิ่มเติมว่ามีผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายจำนวนมากที่ต้องทนทุกข์ทรมานในช่วงสุดท้ายของชีวิต และต้องพึ่งพามอร์ฟีนเพื่อความอยู่รอด สิ่งนี้เป็นการทรมานทั้งผู้ป่วยและครอบครัว และยังเป็นการสูญเสียทรัพยากรด้านสุขภาพ ความคิดเห็นดังกล่าวจุดกระแสการถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตบางคน สนับสนุนการผ่านกฎหมาย การุณยฆาตในไต้หวันขณะที่บางคนชี้ว่าการุณยฆาตในต่างประเทศมีเงื่อนไขที่เข้มงวด และไม่ควรทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนในประเทศจีน โดยไม่จำเป็น